มทศทักท้าตามต่อความฝัน เธอกับฉันจึงมีวันแห่งความสดใส คือความหวังคือพลังอันแสนยิ่งใหญ่ หล่อรวมใจสู่เส้นชัยลูกมทศ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจุฑาศิณีประมวล ชื่อเล่นชื่อแยม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนสตรีสิริเกศค่ะ สำหรับทางด้านครอบครัวนะคะ หนูอาศัยอยู่กับคุณพ่อ คุณแม่ และพี่ชายหนึ่งคนค่ะ ในวันหยุดพวกเราก็จะไปทำบุญที่วัดประจำหมู่บ้านด้วยกันค่ะ เราจะไปรดน้ำต้นไม้ ปลูกผักสวนครัวที่สวนของที่บ้านค่ะ ทำความสะอาดรอบบ้านด้วยกัน ทำอาหารเย็นด้วยกันค่ะ และออกกำลังกายในช่วงเย็นของที่บ้านทุกวันค่ะ หนูขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาศักยภาพ ให้หนูมีความสามารถรอบด้าน ทางด้านวิชาการ ด้านดนตรี และด้านอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ในด้านวิชาการผลงานที่หนูภาคภูมิใจมีดังนี้ค่ะ 1. ได้รับรางวัลชมเชย จากการแข่งขันคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยครั้งที่ 9 และครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2513 และปีการศึกษา 2514 ค่ะ 2. ผ่านการคัดเลือกโอลิมปิกวิชาการสอวน วิชาดาราศาสตร์โอลิมปิก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ค่าย 1 และค่าย 2 ปีการศึกษา 2514 ค่ะ 3. ผ่านการคัดเลือกค่ายคณิตศาสตร์ โครงการโอลิมปิกวิชาการสอวน ค่าย 1 ปีการศึกษา 2515 4. ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง วิชาคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันสอบวัดทักษะวิชาการระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2515 รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัด 5. ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการแข่งขันซูโดกุ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครั้งที่ 7 ชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา 2515 6. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวิชาคณิตศาสตร์ระดับม.ต้น การแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ พุทธศักราช 2515 รอบแรก 7. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันรายการเยาวชนอยากรู้ ปีการศึกษา 2515 ความสามารถด้านกีฬาวอลเลย์บอล โดยได้ร่วมแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์น้องพี่ห้องเรียนพิเศษวคทศ ความสามารถด้านดนตรีนะคะ คือสามารถเล่นกีตาร์ได้ค่ะ โดยได้ร่วมแสดงในงานสานสัมพันธ์น้องพี่ห้องเรียนพิเศษวคทศ โดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการฝึกซ้อมกีตาร์สม่ำเสมอค่ะ ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ โดยได้นำเสนอเป็นโครงงาน และได้คะแนนสูงสุด ในการนำเสนอโครงงานห้องเรียนพิเศษ เครือข่ายสพม
นางสาวจุฑาศิณี ประมวล นักเรียนโรงเรียนสตรีสิริเกศ ปัจจุบันกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/10 โครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม สามารถผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2566 บิดา มารดา และนักเรียน มีภูมิลำเนา อาศัยอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษโดยกำเนิด มีผลการเรียนเฉลี่ย 4.00 ทุกภาคเรียน ได้รับทุนเรียนดีโรงเรียนสตรีสิริเกศทุกปีการศึกษา เป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมากมาย อาทิเช่น ระดับชาติ ระดับภาค ระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่การศึกษามาโดยตลอด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่เพื่อน น้อง นักเรียนด้วยกันเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน ด้านการดำเนินชีวิต มีภาวะผู้นำสูง โดยได้รับการคัดเลือกจากเพื่อนร่วมชั้นเรียน ให้เป็นหัวหน้าชั้นเรียน แสดงออกถึงการมีทัศนคติที่ถูกต้องดีงาม และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นเกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทุกกิจกรรมมาโดยตลอด
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางฐานิตา วัฒนพฤกษชาติ ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และตำแหน่งผู้ประสานงานโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังเคยเป็นคุณครูประจำชั้น นางสาวจุฑาศิณีประมวล ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ดังนั้นจึงเป็นอีกคนหนึ่งที่มีส่วนในการดูแลสนับสนุนและพัฒนานางสาวจุฑาศิณีประมวลอย่างใกล้ชิด จำได้ว่าตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวจุฑาศิณีประมวล เป็นนักเรียนที่มาจากต่างอำเภอ แต่เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนและศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง ทำให้มีความโดดเด่นทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เห็นได้จากรางวัลที่ได้รับตั้งแต่ระดับประเทศ ระดับภูมิภาค และระดับจังหวัด นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว โรงเรียน และจังหวัดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ นางสาวจุฑาศิณีประมวล ยังเป็นคนที่มีกริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย เป็นคนมีจิตสาธารณะ เสียสละ ให้กับส่วนรวม อีกทั้งยังมีภาวะความเป็นผู้นำสูง เห็นได้จากการที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าห้อง ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดังนั้นจุฑาศิณีประมวลจึงเป็นต้นแบบที่ดีงามรอบด้านในการปฏิบัติตนให้กับเพื่อนๆน้องๆ และยังเป็นความภาคภูมิใจของโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายนิยมป้อมหินครับชื่อเล่นชื่อฟิลครับเป็นเพื่อนสนิทของแยมครับครับโดยปกตินะครับในห้องเรียนครับแยมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอัธยาศัยดีร่าเริงสนุกสนานครับจะเป็นคนนำเสียงหัวเราะนำความสนุกมาให้เพื่อนในห้องครับแต่พอมีงานจริงจังนะครับแยมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังครับเวลาเพื่อนเล่นกันในกลุ่มหรือเพื่อนมีปัญหากันในกลุ่มครับแยมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเคลียร์ปัญหาแล้วก็ตบๆให้เพื่อนเข้ารูเข้าทางครับจน งานสำเร็จกันได้ครับเนื่องจากแยมเป็นคนที่อัธยาศัยดีครับเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ดีแล้วก็ค่อนข้างเก่งด้านวิชาการครับคุณครูจึงมักไว้ใจแยมให้เป็นตัวแทนในด้านต่างๆครับทั้งการแข่งขันทางวิชาการทั้งศิลปหัตถกรรมแล้วก็เป็นพิธีกรในรายการต่างๆครับทั้งเวลาไป Geek Trip เวลาไปเป็นตัวแทนในการแข่งขันต่างๆครับ แล้วเวลามีปัญหาในห้องครับเพื่อนๆก็จะค่อนข้างมาถามแยมครับเนื่องจากแยมเป็นหัวหน้าห้องแล้ว แยมก็ค่อนข้างรับคำปรึกษาได้ดีครับทางด้านวิชาการครับเวลาเพื่อนไม่เข้าใจเนื้อหาทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์ครับแยมก็ค่อนข้างจะช่วยเพื่อนได้ดีครับเนื่องจากแยมค่อนข้างมีความสามารถด้านวิชาการครับแล้วทั้งมีปัญหาด้านชีวิตครับเครียดในการเรียนครับแยมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างปลอบประโลมเพื่อนได้ดีครับเวลามีเพื่อนมีปัญหาครับ โดยรวมนะครับผมและเพื่อนๆก็คิดว่าแยมเป็นหัวหน้าห้องแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆครับ
ตัวอย่างกิจกรรมที่เข้าร่วม 1. เข้าร่วมกิจกรรมประกวดมารยาทไทยของโรงเรียน 2. เข้าร่วมการอบรมวิชาการค่ายดาราศาสตร์โอลิมปิกระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการโอลิมปิกวิชาการสอวน ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี 3. แสดงความสามารถด้านดนตรี กิจกรรมสายใยผูกพันสานสัมพันธ์น้องพี่ ห้องเรียนพิเศษวคทศ 4. เข้าร่วมกิจกรรมค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยอง 5. เป็นตัวแทนถือพานไหว้ครูโรงเรียนสตรีสิริเกศ 6. เข้าร่วมและเป็นมัคคุเทศก์ในนิทรรศการโลกกว้างทางการศึกษาและอาชีพครั้งที่ 5 และเป็นมัคคุเทศก์ในการประเมินโรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน 7. เป็นตัวแทนนักเรียนห้องเรียนพิเศษวคทศ และแนวการศึกษาต่อชั้นม.1 ให้กับน้องๆป.6 โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ 8. ร่วมกิจกรรมจิตอาสากับหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ที่ขอความร่วมมือมาเพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติ เช่น เป็นตัวแทนของคุ้มหมู่บ้านในการแจกโรงทานอาหาร 9. เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาทั้งในโรงเรียนและเมื่อมีโอกาสส่วนตัวกับครอบครัวทุกครั้งค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการที่รับชมวิดีทัศน์เพื่อขอรับทุนนักเรียนพระราชทานมทศ รุ่นที่ 15 ของหนู นางสาวจุฑาศิณีประมวล โรงเรียนสตรีสิริเกศขอขอบคุณค่ะ